เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีท่านพี่พี่เอ้ยก็กราบสวัสดีครับผมอยู่กับ nakoq TV อีกแล้วเช่นเคยนะครับผม ซึ่งในเกมเอ้ยวิดีโอนี้ผมจะมาเล่นเกมใน map ที่มีชื่อว่า ตามเคย Anime battlegrounds x นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งในวันนี้ผมจะมาเล่น Story Mode อ่าผ่านด่านจาก อี พี แรกนะครับ เออน่า ก็ไป นะทุกคน ก่อนอื่นเราก็ต้องไป ลงไป ลงไปให้หมดเลย เออ ลงไป ลงไปให้หมดเลย อ่า จ่ายให้ละ ลงไป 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 ลงไปเอ้ยทำไมดาวผมเยอะจังวะ เออ นั่นดิ ก็ไม่เข้าใจนะครับทุกคน คือช่วงหลังๆมาเนี่ย อ่า มันหลังตรงไหนวะ อุ้ย เนี่ยนะผม ซึ่งผมได้ skill เนี่ย ใหม่นะผมจากการเอ่อ ต่อสู้กับการะนะผมแล้วผม สามารถเอาชนะการะได้เลยนะครับทุกคนเลยทำให้ผมเนี่ยได้ skill V นะ เออซึ่งเป็น skill แบบเนี้ยแหละนะทุกคน คือผมก็ได้มาสอง skill อะนะ ที่ต่อสู้กับอา ไอสามตัวนะผมซึ่งผมก็ได้มาสอง skill ซึ่งใน skill นี้นะผม ผมก็จะมา อ่า เออเหมือนเดิมแหละนะผมก็ต่อสู้กับเราไว้ร้ายเนี่ยเพื่อกอบกู้โลกจากตัวร้าย ผจญภัย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะนี่มันด่านอ่าดราก้อนบอลนี่หว่า What นี่มันด่านดราก้อนบอลนี่หว่าอ่ะเดี๋ยวเราเก็บแสงไปก่อนละกันนะทุกคน เรียกพวกพ้องหน่อยละกันไปเลยชิกามาเละฮะ รู้หรือเละ อ่ะช่าง <laughs> ชิกามารุหรือเละวะ เละรู้รู้ผมไม่รู้แหละนะ โอเคนี่ไงไป ไปฆ่า เอ่อ ฟูฟูเทิร์นทั้งก่อนนะ ฟูเทิลทั้งเออ ฟูเทอร์ทั้ง อ่ะคือแล้วไม่ก็ตายยากเหลือเกินอ้าวโชคดีมีเพื่อนมาด้วย อ่ะเพื่อนมาช่วยกันหน่อยดิ เราเกือบจะแตกอยู่แล้ว ชนะ เรียกเลยซูซานะโอ แล้วก็เอา skill V ไปกิน X ไปกินนี่ไงโอ้ต่อยไม่เข้าเลยอ่ะ เออมันเป็นไปได้ไงวะเออ <laughs> รู้รู้สึกว่าหมัดผมหรืออ่าอะไรเนี่ยผมจะพัฒนาขึ้นนะผม คือแต่ละการผ่านด่านเนี่ยหมัดมันก็จะพัฒนาขึ้นหรือเปล่า นะอันนี้ไม่แน่ใจ โอเคนะทุกคนเราก็ต้องต่อยไปก่อน ต่อยหน้า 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 โอ้ย ผมละ เอ้ยมันจะตีแตกชาติไหนวะเนี่ย โอ้โห แม่งตีแตกยากเหลือเกิน โอ้โห อะไรครับเนี่ย ตีแตกอย่างยากอ่ะ เออ ท่านผู้ชม อ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ skill C อ่ะ เดี๋ยวผมไปเรียกพวกพ้องมาก่อนละกัน ไปเลยชิกามาเละ รู้เอ้ย เละแน่ เละมาจากไหนฟะ เออ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมเละมันมาจากไหน <laughs> ประชดฮะ ประชด โอเค เราก็ต้อง ฆ่าไอ้พวกนี้ไปก่อน นับทุกคน ฆ่าไอ้พวกฟูทังอะไรเนี่ย เออ เนี่ย ค่ายพวกเนี้ยแบบ เออ ค่ายตายเลยนะทุกคน อ้าวพวกหาย ไปเรียกพวกมาใหม่แป๊บ อ้าวพวกหมดแล้วก็ไปต่อกันเลยดีครับ เออ มันคือสงคราม สงครามที่ ผมกับทังจะมาต่อสู้กัน เออ แล้วมันก็ต้องเป็น อ่า ตอนที่ผมจำได้นะผม ตอนที่มันสู้กันกับ อ่า เอ่อ เซลล์นะทุกคน มัน มันสู้กับเซลล์เลย ผมจำได้เลยแหละนะผมตอนเนี้ย อ่า ซึ่งไอ้พวกเนี้ย จริงๆจอมันบูแม่งโหดกว่าเซลล์โหดกว่าฟิเซอร์ตั้งเยอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นฟิเซอร์ เอ้ย เออ ฟิเซอร์ร่างซูเปอร์ไซย่า อ่า เอ้ย ไม่ใช่ดิ อ่า ซูเปอร์ เออ หรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะโผล่มานะผม ซึ่ง อ่า ภาคซูเปอร์เนี่ยมันก็จะเป็น ภาคที่จะแบบ อ่า มีฟิเซอร์ทองนะผม ไอ้ร่างนั้นมันก็จะโหดกว่าร่าง อื่นๆเลยนะ นับทุกคน นั่นแหละ มันก็จะโหดกว่าร่างอื่นๆโดยเฉพาะเลย เราจะพูดซ้ำเพื่อ เออ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แต่ก็ไปเรียกพวกมาก่อน อ่า พวกมันมีน้อยแต่เราก็ต้องเรียกมาเยอะ อ่า นี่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 โอ้ยทำไมพวกผมเยอะจัง อ่ะเฮือยังเยอะอะไอเช็ดเค โอเค อ่าไอพวกนี้แม่งเยอะชิบหายเลย โอ้โห ตีทีเดียว ไอเช็ดเค มอนผมจะแตกเลยอ่ะ โอ้โห ตีทีเดียวแม่งมอนผมจะแตกเลยอ่ะทุกคน เออว่ะ คือมันเป็นเรื่องที่โคตรจะน่าเศร้ามากอะ ชิป ชิปแล้ว ชิปแล้วไง อ่ะเฮือ เดี๋ยวเราไปตีไอ้นั่นก่อนแล้วกัน เออเนี่ย เราต้องตี เออ แม่งตีไม่เข้าเลยอ่ะ เออ โอ้โห ยากเกิน ไอเชดเค ไม้แม่งยังถึกเลย โอ้โห ไม้อะไรจะถึกขนาดนี้ฟะ โอ้ไม้แม่งยังถึกอ่ะ โอ้ แล้วตีทีได้ดาว สองเค What the fuck yellow อ่าเพื่อ อ่า ทางนู้นก็ฝากทางนู้นจัดการด้วยละกัน โอเคต้องกูทำเสียงหล่อๆอ่ะเฮ้อแล้วกูทำเพื่อ เออ กูทำเพื่อ อ่า อะไรก็ต้องปล้นเพชรไปก่อนแล้วกันเนาะ เนอะทุกคนเนอะ โอเค แล้วก็ต้อง ฆ่า อ่า คิด อ่า โลการ เอ้ย คิดโลเกนเหรอ อ่า เดี๋ยวนี้มันโกหังไม่ใช่เหรอ มันคิดโลเกนได้ไงวะ What What อะไรครับเนี่ย คิดโลเกน โอ้โห ชื่อแม่ง รู้สึกชื่อแม่งจะดีจัดเลยอะ คิดโลเกน บ้าบอคอหอยเลยแตก ไปเลยชิคามารุ ฉันเรียกนายไม่จำกัด ตัวจำกัดทุกคน ตัวจำกัด โอ้ยอยากจะบ้าตาย โอ้โห แล้วดู ถ้าแม่งเป็นในโทรศัพท์แม่งน่าจะแหลกน่าดูอะ ดูดิ โอ้ เอฟเฟกต์อย่างเยอะอะ แม้ตอนนี้นะผม คอมผมเนี่ย ยังไม่แหลก แต่ว่า ถ้าอาจจะดูใน เอ่อ เอ่อ ดูวิดีโอของผมเนี่ย บางทีมันอาจจะแหลกก็ได้นะทุกคน โอเค ผมก็ชนะมาแล้ว มันจะให้อะไรผมอะ แต่ผมขอตัวดิ ไอ้เจ้าตายเสีย ตายให้หมดซะ เออ เฮ้ยเออ เจ็บนะแกทำบ้าอะไรเนี่ย ฮึบฮึบเย่หลบแบบเอฟเฟกต์ แล้วก็พุ่งหลบหลบแบบ original เอาไปกิน ลูกหมัดสุดโหด แต่กระโดดซ้ำเป็ด เฮ้ยฉันไม่แพ้แกหรอกอย่า เอาไปกินหมัดสุดกระโปรงแต่สุดแรง เออ อ่ะ เก๊กเหรอ ฮะอะไรนะ ไอ้เจ้านั่นมันมาอีกแล้ว มันใส่อะไรเข้าไปในตัว โอเค ไปต่อกันเลยไหมทุกคน หรือจะพอแค่นี้ก่อน โอเคงั้นก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคน ก็โอเค โอ้โห ไอไอไอไม้นี่แม่งก็พังยากเหมือนเดิม นะผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับพี่น้อง แล้วเจอกัน ใน อี พี ต่อไป ฮ่อ อ้าวขอเปิดฉากสวยๆเท่ๆเป็นก่อนละกัน เอ้าตุ้ม อ่ะบายละกัน